ถึงเวลาฤดูกาลฝนตกแล้ว ฝนตกมากะดีใจ ชาวไฮ่ชาวนาเนาะ อันฝนฟ้าปีนี้ก็ตกแต่หัวปีอยู่เด้อทางบ้านยายน้ำเนาะ แต่ก่อนนั่นมันบ่ทันตกดอก คันจั่งซี้ โอ้ย แล้งแดด แดดเนาะ อันนี้แดดอยู่เขาก็มีฝนเนาะ คาดคะเนว่ามื้อนี้คือสิเบิดมื้อแหม ต้นไม้ใบหญ้ายายก็แห้งแล้งมาหลายเดือนเนาะ ภูพานเฮล่ะที่เหลียวเห็นอยู่นี่ นี่ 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 ต้นใหญ่ๆ สูงๆ นี่ อันก็คาดคะเนว่าสิเป็นภูพานไห้ละบาดนี้ คือจั่งบ่เห็นหน่วยเห็นหมากแหม โอ้ย ยายน้ำเป็นคนจั่งไห้ปลูกอ้อมเฮือนอยู่ <laughs> แต่ข้าวบ่ได้เล่นคลิปเนาะ เบิ่งต้นไม้แปลกๆ ยายฝังหมดทุกต้นเลย ซื้อสั่งมาในโทรศัพท์เนาะ บัดแต่พระคามาเล่นคลิป สร้างรายได้นำเพิ่นนี่ บุ้ย ว่าแม่นต้นไม้ก็บ่ได้ขายให้ยายแหล้ว บ่มีต้นไม้แปลกพอต้น ที่เหลียวเห็น เห็น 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 มีแต่ของกินเพิ่นทั้งนั้นเด้ เพิ่นปลูกไว้ข้างๆ เฮือนเพิ่นแหย่กันไว้ไปเลยเด้เพิ่นเนี่ย ไอ้ต้นทุเรียนนี่ของชอบมากที่สุด ก็บ่เหลือดอก เหลือส่ำนั้นจักสิไปมื้อใดบ่รู้ เฮ็ดถึงขั้นตอนสุดท้าย ระยะสุดท้ายแล้วล่ะ หมากทุเรียนยายนี่เฮ็ดคักแฮง เขาว่ายาหยัง ยาหยัง ยายก็เอามาเฮ็ดเบิดได้ส่ำนั้น นั่นเหลืองกุดเหลืองหม่นอยู่หั่นล่ะ ก็จนได้ไปหาภูพานเฮอยู่ในโทรศัพท์ คิดว่าสิเป็นเศรษฐกิจตัวใหม่ ผู้ข้าได้ปลูกแล้วว่าแม่นสิได้ไห้แล้ว ปู้นสูงจนว่าส่ำต้นบักพร้าว บ่ทันมีหน่วยเด้อ นี่เด้อ อันเบี้ยหนึ่งเบี้ยหนึ่งก็บ่ได้ถูกเด้อ สมัยนั้นต้นละ 500 นะคะ แต่ยายก็บ่ได้ย่อท้อกับชีวิตมึงดอกหว่าเนาะ นั่น ค่ะ เมื่อเป็นหน่วยมื้อใดฟันถิ่มมื้อนั้นได้นั่นนะ ถ้าเบิ่งแต่หน่วยเพิ่นแหม เพิ่นว่าปลูก 2-3 ปีเป็นหน่วย ห้วย ว่าแม่นมันกายแล้วได้ 3 ปีนะ ขนาดเดียวกันกับยอดบักพร้าว มันใหญ่เร็วอยู่นี่ ต้นนี่มันตกหลุมฝุ่น ต้นอื่นก็บ่ปานใดดอก พอผวอไปแหว่อยู่ทางพุ้น เพราะว่ายายบ่ได้หดน้ำมันได้ปีนี้ ไอ้ต้นนี้ก็หดอยู่ เพิ่นอยู่ใกล้ต้นทุเรียนต้นนี้เนาะ น้ำในนี่มันก็กระจายไป เพิ่นเลยได้กินน้ำนำเขา เพิ่นก็อันดูสูงตระหง่านนะคะ เอา คลิปนี้ยายน้ำก็สิขอจบคลิปฝนรินแล้วก็เบิ่งต้นไม้ใบหญ้าข้างๆ เฮือนยายเนาะ แบบเพียบเลยมื้อนี้